สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมทำคลิปตอนบ่ายเลย อากาศร้อนมาก วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ทำไมผักสลัดสีถึงไม่เข้ม สีมันจางไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียว สีมันอ่อนสีมันแบบมันไม่ได้ดังใจเราเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรสำหรับเพื่อนคนใดไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง แนวทางการทำของผมคือผมไม่ได้ใช้ ไม่มีการวัดค่าน้ำไม่ได้วัดค่าปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย และผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ลูกสวนหลายคนก็น้ำประปาน้ำธรรมชาติ น้ำบาดาลเราก็ปลูกกันแค่นี้นะฮะก็ไม่วัดค่าน้ำก็ปลูกกันเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูครับว่า ผักสลัดสีไม่เข้มเนี่ยเป็นเพราะอะไร ขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับสีของผักสลัด คือ สีเข้มหรือสีอ่อน ผม ผมมองไว้สองอย่างแล้วกันครับ อย่างแรกเลยผมมองว่าอยู่ที่แสงครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง โอ๊กดีกว่า มี red กับ green ทีนี้เนี่ย สีของผัก เพื่อนๆอย่าไปโทษเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมมองอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดเลยผมมองเรื่องแสงครับ มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดแสงไม่พอเนี่ย สังเกตดูสีตัวสีแดง สีจะแดงไม่มาก ถ้าแสงพอเนี่ย สีแดงจะออกม่วงเลย นั่นคือแสดงว่าแดดแรงสีเข้ม แดดอ่อนสี ไม่เข้ม ตัวเขียวเหมือนกันครับ ถ้าดูสีไม่เข้ม เพราะแดด สังเกตง่ายๆครับ ใบจะบางๆ ต้นจะยืดยืด ยืดแบบนี้เนี่ย อันนี้ยืดเพราะผมทำคลิปช่วงนี้เนี่ย บ้านผมก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนหลายวัน แล้วก็แดดไม่เต็มที่ก็ทำให้กรีนโอ๊กยืดก็เป็นเรื่องปกติครับ ผักยืดแต่อย่างน้อยรากก็โอเคก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจได้มาก ให้มีผักขาย ทีนี้แสงไม่พอขึ้นอยู่กับอะไร บางทีเนี่ย อย่างแรกเลยมองใกล้ตัวเลยสแลน ใช้สแลนเท่าไหร่ดี ผมตอบเลยทันทีแบบไม่ลังเล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สีเขียว สีขาว สีเงิน สีดำ ตัวไหนดี ส่วนตัวครับ สีเขียวเลยครับ สีดำโอเคครับ แต่สีขาว สีเงินบ้านผมไม่ผ่านครับ เพราะว่าบ้านผมร้อน บุรีรัมย์ร้อนมาก ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะครับ คือผมเคยใช้แล้วมันไม่ผ่านหน้าร้อนบ้านผม แค่นั้นครับ ส่วนสีเขียวปกติผมใช้สีดำ ผมไปซื้อวันนึงเนี่ยที่ร้านมันหมด ก็เลยได้สีเขียวมา ผมก็เลยลอง เฮ้ย สีเขียวปัจจัยเหมือนกัน แต่สีเขียวมันโตมากกว่า ถ้าถามผมว่าทำไมโรงนี้มีลายมีเขียวมีดำ คือเมื่อก่อนผมทำแบบเพิงหมาแหงน และพอทำแบบจั่วแบบนี้เนี่ย ทีนี้สแลนไม่พอ ผมก็เลยไปซื้อสีเขียวมาเพิ่มอีก เพราะว่าสีเขียวที่ผมทำโรงแรกคือโรงหน้าบ้านที่ผมชอบทำคลิปเนาะ โรงนั้นก็เพิ่งพังและเพิ่งทำใหม่ ก็ได้จากไอเดียจากตรงนั้นนะครับ สีเขียวมันดีกว่า ก็เลยปรับใช้ในส่วนตรงนี้ ตัวเหลือก็เป็นสีดำหมดครับ แต่ถ้ามันพังมันขาดผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแค่นั้นนะครับ สีเขียวมันดีกว่าสำหรับผมนะ ก็แล้วแต่ครับเพื่อนๆอยากซื้อสีอะไรก็จัดไปเลยครับ ถ้าถามผมสีเขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งปีครับ ถ้า หกสิบ ได้ไหม หกสิบ ได้ครับ แต่เพื่อนๆจะเป็นปัญหาช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงนั้นพายุเข้าติดต่อกันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกหลายวันผักยืดหมดแน่นอนครับ ขนาด ห้าสิบ ก็เหมือนจะยืดเหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนั้นก็หลายเดือนอยู่ครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยมันต้องแข่งกันมาก เพราะว่าหลายคนก็ปลูกผักได้ เพราะมันปลูกง่ายอากาศมันหนาว แต่ถ้าผักเรายืดก็ด้อยอีก ตรงนั้นก็ดูครับ ถ้าใช้ตลอดทั้งปีคือสี เอ้ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าถามผมว่า แล้วใช้พลาสติกคลุมเอาสแลนออกไหมไม่ต้องเอาออกครับ ถ้าถามผมนะคลุมทับไปเลย แค่นั้นนะครับ หมดฝนก็เอาสแลนเอาพลาสติกออกเหลือแค่สแลนผักจะโตมากกว่าใช้พลาสติกคลุม เพราะว่าถ้าพลาสติกคลุมอยู่เราเข้าไปในโรงเรือน เราจะรู้สึกทันทีครับว่าอากาศมันร้อนมันอบอ้าว เรายังทนไม่ไหวแล้วผักมันไม่ใช่ผักท้องถิ่นนะครับ มันไม่ใช่ตำลึงมันไม่ใช่คะน้าที่มันจะทนได้ มันไม่ใช่ผักไทยที่เราปลูกลังกุ้งก็โอเคในช่วงหน้าร้อน แต่พอหน้าร้อน เจอพวกโอ๊กพวกอะไรเข้าไปลังกุ้งบางทีก็ไม่อีสานไม่ไหวเลยครับ แม้กระทั่งระบบบ่อบางทีก็อาจจะไม่ไหวเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นรังปลาแซลมอนจะปลูกง่ายกว่าอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่องแล้ว มันดูสีครับ ที่ผมบอกก็คือแสงสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงพอครับ หรือเพื่อนๆบางคน โดนแดดวันละแค่ไม่กี่ชั่วโมง ตรงนั้นก็มีมีผลเหมือนกันนะครับทำให้สีผักอ่อนได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมองเรื่องปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยดีไม่ดีนะ ปุ๋ยน้อยเกินไป ปุ๋ยน้อยเกินไปมันก็ทำผักให้ผัก อย่างตัวสีเขียวเนี่ยมันแทนที่จะเขียวสดชื่นสวยใสเนี่ย มันจะเป็นเขียวอ่อนๆ เขียวบางๆ ใบอ่อนๆ และใบล่างเหลืองๆ นั่นคือปุ๋ยไม่พอครับ ก็เติมปุ๋ยเข้าไปแค่นั้นนะครับ ส่วนถ้าถามผมว่าปุ๋ยเนี่ยมีส่วนไหมผมตีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละครับแปดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ผมมองเรื่องแสงเลย ถ้าทำให้สีผักเข้มไม่เข้ม แสงครับ แค่นั้นไปปรับใช้เอาครับ เพื่อนๆไม่ยากครับ แค่สีของผัก ชนิดเดียวกันสแลนต่าง ต่างขนาดกันคือหกสิบห้าสิบเนี่ยก็มีผลทำให้ผักเนี่ย เขาเรียกอะไรสีไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ไม่ใช่โอ้ยมดเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรครับมดพวกนี้ ไม่เกี่ยวกับผักครับ ผมเจอบ่อยครับที่สวนมดพวกนี้ไม่เป็นไร ก็มันธรรมดาเนาะครับเขาก็หาที่เย็นอยู่ซึ่งในนี้มันเย็นเขาก็ขึ้นมาอยู่ แต่สำหรับผมมีเยอะไหมมดนี้เยอะครับ แต่ผมปล่อยครับ ไม่สนใจมัน ก็ต่างคนต่างอยู่เขาไม่ได้มากัดผักผมผมก็ปล่อยไป แต่ก็ดีครับ คือถ้ามีมดพวกนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีเหมือนของผมแมงมุมเยอะ มันก็ไม่มีพวกตั๊กแตนพวกอะไรพวกนั้นก็จะโดนพวกนี้จัดการ คือเอาธรรมชาติบำบัดอะไรประมาณนั้นก็เข้าข้างตัวเองครับ ก็ประมาณนั้นแหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูสีของผักสลัดขึ้นอยู่กับอะไรปัจจัยก็แค่นี้นะครับ ปรับใช้เอาไม่ยากสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ฮะขอตัวลาไปก่อน สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็ แอดไลน์มาถามได้ ถ้าถามปุ๋ยถามผมว่าปุ๋ยที่ผมใช้มันดีตรงไหน มันก็ไม่ดีตรงไหนหรอกครับ แต่ว่าผมมีผักขายทั้งปี ช่วงร้อนที่ผ่านมาบ้านผมก็ สี่สิบสี่ องศา ผมก็มีผักขาย หน้าฝนผมก็ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุม ผมก็มีผักขาย แค่นี้แหละครับ แล้วร้านที่ผมขายก็โอเคอยู่ครับ ร้านชั้นนำของบุรีรัมย์ทั้งนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ